การให้กระแสแก่เมืองหรือประเทศ ประเด็นของความเคารพตนเอง
Self-respect. I am a world benefactor.
ฉันคือผู้ให้คุณประโยชน์โลก การไตร่ตรอง
Journey. I am the right hand of God,
ฉันคือมือขวา ของพระเจ้า
a world benefactor soul.
เป็นดวงวิญญาณผู้ให้คุณประโยชน์โลก บาบา
Baba has made me
ทำให้ฉัน
the instrument
กลายเป็นเครื่องมือ
for the elevated task of world welfare.
สำหรับงาน ที่สูงส่งของความ เป็นอยู่ที่ดีของโลกนี้
I have to give Baba's message
ฉัน
to all the souls
ต้องให้สารของบาบาแก่ทุกดวงวิญญาณในโลก
and establish the kingdom of
และก่อตั้ง
purity,
อาณาจักรของความบริสุทธิ์
prosperity, and peace
ความรุ่งเรืองมั่งคั่ง
on this earth.
และความ สงบสุข
I have to fulfill
ให้แก่โลกใบนี้
all the desires of the devotees.
ฉัน ต้องเติมเต็มความปรารถนา
Practice.
ของผู้เลื่อมใสศรัทธาทั้งหลาย
Baba
บาบา
is sending me to a city
ส่งฉันมายังเมืองนี้
to spread
เพื่อกระจายกระแส
vibrations of peace and purity there.
ของความ สงบและความบริสุทธิ์ให้กับพื้นที่น
I, the angel,
ี้ ฉัน
fly to that city
เทวดานางฟ้าในร่างที่เป็นแสง
and invite Baba
โบยบินมายัง
to join me.
สถานที่แห่งนี้ และเชื้อเชิญให้บาบา
Baba, come
มาทำงานร่วมกับ ฉัน
and give power
บาบาได้โปรด
to the souls living here.
มา และให้พลังแก่ดวงวิญญาณที่อยู่ณที่นี่
Baba responds by showering me
บาบา ตอบรับกับฉัน
with rays of light and power.
ด้วยการส่งกระแส ของพลัง
His rays of light and power
และแสงมาให้ แก่ฉัน ลำแสง
reach the souls of the city through me.
ของแสง และพลังอำนาจของบาบา กระจายมายังเมืองแห่งนี้
These souls
เวลานี้
are now
ทุกดวงวิญญาณ
experiencing the power of God's light
กำลังมีประสบการณ์ กับแสงของ พระเจ้า
and are feeling
และรับรู้ถึงการได้รับการปกป้องคุ้มครองจากท่าน
protected. Application.
การนำไปใช้ประโยชน์
This method
วิธีการ นี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
is very useful in preparing the ground
ต่อการเตรียมผืนดิน
before starting service anywhere
ก่อนที่เราจะลงไปทำงานรับใช้ในพื้นที่แห่งนั้น
or for increasing service at any place.
หรือ เป็นไปเพื่อเพิ่มพูนงานรับใช้ในทุกสถานที่
Whenever we come to know about any big accident,
เมื่อใดก็ตาม ที่เรารู้ข่าวของภัยพิบัติ
calamity, or war,
อุบัติเหตุ
we should send the vibrations of peace
สงคราม เรา ควรจะส่งกระแส
and power
ของพลังและ ความสงบสุข
to the sorrowful and distressed
ไปให้แก่ดวงวิญญาณ
souls of that place
ที่อยู่ในความทุกข์ระทม
using this method.
ในที่แห่งนั้นด้วยการใช้วิธีการนี้